ตอนผมเป็นเด็กวัดอะผมจะมีหน้าที่อย่างหนึ่งทุกเช้า หลังฉันเช้าเสร็จจะต้องขึ้นไป ขึ้นไปเปิดพิพิธภัณฑ์ วัดบางอ้อยช้าง ทุกเช้า ขึ้นไปคนเดียว เดี๋ยวจะให้ดูรูปภาพไปเรื่อยๆนะ แล้วจินตนาการตามผมนะ ที่ผมขึ้นไปคนเดียวทุกเช้านะ คือขึ้นไปคนเดียวจริงๆนะ แม่งโคตรน่ากลัว แล้วจินตนาการตามผมไปนะว่า มันจะน่ากลัวยังไง เดี๋ยวดูรูปไปเรื่อยๆนะ แล้วแม่งอย่างมืดอะตอนขึ้นไปเปิดอะโคตรมืด เดี๋ยวดูทางขึ้นนะ อันนี้คือผมเอารูปจริงมาเลยนะ จากในเพจของบอยช้างอะดูดิ ดูทางขึ้นดิ ตอนนี้โอ่งเก่า สมัยก่อนไม่มีนะโอ่งอันเนี้ย มันจะเป็นทางขึ้นเรียบๆเลย อันนี้ก็แบบชาวบ้านเขาเพิ่งแบบเขาเอามาให้อ่ะ บริจาคให้วัดอ่ะ เก็บไว้เป็นของเก่าอะไรประมาณเนี้ย แล้วดูทางขึ้นเห็นปะจริงๆมันไม่ได้มันไม่ได้สว่างนะ มันมืดตึ๊บเลยนะ เราต้องเปิดหน้าต่างก่อนหนึ่งบานถึงจะสว่าง แต่ตอนขึ้นไปมันจะมืดตึ๊บเลยอ่ะ ก็คือแบบต้องเดินไปคนเดียวอ่ะ เราต้องรีบเปิดหน้าต่างหนึ่งบานก่อนเพื่อให้แสงเข้าอ่ะทำไมมันถึงน่ากลัวรู้ป่ะ พอเราขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ข้างบนชั้นสามมันจะมืดมากนะ เราต้องเปิดหน้าต่างก่อนหนึ่งบาน เดี๋ยวจะดูไปเรื่อยๆนะ ภาพจะรันไปเรื่อยๆ เห็นป่ะ คิดดูดิว่าถ้าถ้าสมมติปิดไฟอยู่มืดๆแล้ว แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยนะ แล้วมันเป็นของเก่าแบบว่าแบบของเก่าอ่ะ แบบ แล้วตรงตรงฝาผนังตรงพิมพ์ดีดอะไรเงี้ย โคตรน่ากลัว ดูดิ ฝาผนังอ่ะมันจะมีรูปแบบว่ารูปแบบแบบรูปเก่าๆ พวกคนตายอะไรเงี้ย เนี่ย ดูตาลปัตรดิ โคตรเก่าเลย สมัยไหนก็ไม่รู้ เนี่ยแล้วขึ้นไปคนเดียวดูดิ เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย ไม่น่ากลัววะ เนี่ย เป็นตาลปัตรเป็นกล่องอย่างเงี้ย เห็นปะโอ้โห นี่คิดสภาพแล้วนี่ขนลุกเลยนะเนี่ย ดูดิ ดูดิ เนี่ย อย่างเงี้ย มีเศียรพ่อแก่อย่างเงี้ย <laughs> เอาดิ ลอง ลองไปดูดิว่ายังไงอ่ะ แล้วต้องขึ้นไปเปิดคนเดียวทุกวันทุกเช้าอ่ะ ไอตอนเปิดไม่เท่าไหร่นะ แม่งตอนเย็นต้องขึ้นไปปิดอีกตอนห้าโมงอ่ะ แล้วต้องปิดหน้าต่างทีละบานทีละบานแล้วความมืดมันค่อยๆมืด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  เราต้องวิ่งลงอ่ะ ดูดิ ดูฝาไม้กระดานนี่โคตรน่ากลัวเลยเหมือนเรื่องนางนาคพระโขนงเลยสมัยก่อนเลย ดูดิอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย โอ้โห ลองคิดภาพตามว่าแบบขึ้นไปคนเดียวมืดๆอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นของเก่าที่แบบว่าเหมือน เอ่อเขาเสียชีวิตแล้วอ่ะ แล้วเขาก็มาเอาไปบริจาคไว้ที่วัดอ่ะ แล้ววัดก็รับไว้เป็นของเก่าอะไรประมาณเนี้ยทำให้พิพิธภัณฑ์ ไอ้เหี้ยแล้วกูเป็นเด็กวัดเนี่ยกูต้องขึ้นไปเปิดทุกเช้าอ่ะ แล้วก็ปิดทุกเย็นอ่ะ ดูดิ เนี่ย ชุดบวชโอ้โหดูห้องนี้อย่างน่ากลัวจริงๆแม่งน่ากลัวกว่านี้นะถ้าเหตุการณ์จริงอ่ะ อืมมันไม่ใช่แบบ เนี่ยดูดิเห็นหน้าต่างมั้ยมันเป็นหน้าต่างแบบว่าล็อกล่างล็อกบนอ่ะต้องต้องเปิดบนแล้วเปิดล่างถึงจะออกนะ แล้วสมมติถ้ายังไม่เปิดอ่ะมันอย่างมืดอ่ะคือแบบมืดมากแล้วมีอะไรก็ไม่รู้ที่ดิ ลองดูภาพแล้วจินตนาการว่าสมมติถ้าเราขึ้นไปคนเดียวอ่ะ ขึ้นไปคนเดียวปุ๊บตอนเย็นต้องขึ้นไปปิดอีกอ่ะโอ้โหอย่างหลอนอ่ะ คิดดูแล้วกันว่าแม่งแบบโคตรน่ากลัว จริงๆอยู่วัดไม่ใช่สบายนะแม่งลำบากลำบากแล้วกลัวผีอีก เหี้ยผมเป็นคนกลัวผีนะแต่แม่งก็ชอบเจอผี ดูดิ เนี่ยนี่มันไอ้ตู้เนี่ยเป็นตู้ไอ้ตู้นี้มันเป็นตู้เหมือนแบบเก็บพระไตรปิฎกสมัยก่อนอะที่มันเป็นใบลานอยู่ในตู้อะเนี่ยมันจะทับไปเป็นชั้นๆเลยข้างในอะ ก็คือไม่ต้องคิดอะไรมากอะคือจินตนาการว่าเป็นผมอะ ต้องขึ้นไปคนเดียวมืดๆอะอย่างหลอนไอ้สัตว์น่ากลัวชิบหายเด็กวัดไอ้สัตว์